ทุบเร็ว ในหินนี่มีเสียงร้องไห้ดังออกมาด้วย ช่างหินเพิ่งจะหยิบค้อนขึ้นมา ฝ่ามือก็โดนหิน ลวกจนต้องหดมือกลับ เสียงร้องไห้กลับเบาลงกว่าเดิม เขานั่งลง แกะเศษหินออก เห็นกวางตัวเล็กติดอยู่ในซอกหิน ตัวเท่าฝ่ามือ ขาวโพลนทั้งตัว ตาซ้ายมีฝ้าสีเทา สันขาเล็กๆร้องครวญคราง ช่างหินใจอ่อน เอาลูกกวางใส่ในถุงผ้า ไม่กล้าบอกนายจ้าง เจ้านายสั่งให้แกะหินเป็นรูปเทพเจ้า ถ้าเห็นสิ่งมีชีวิตเมื่อไหร่ต้องทุบให้ตาย กลางคืน ช่างหินเพิ่งเช็ดตาให้ลูกกวางเสร็จ ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น พอเปิดประตูออกไป ก็เห็นเป็นเจ้านายพาบอดี้การ์ดมาสองคน ยืนเท้าสะเอวด่า ไอ้หนูซ่อนอะไรไว้วะ ของมีชีวิตในหินนั่นน่ะ รีบเอาออกมา ไม่งั้นจะทุบบ้านแก ช่างหินยัดลูกกวางไว้ใต้เตียง แข็งใจพูดว่า อะไรมีชีวิต หินมันแตก ไม่มีอะไรสักหน่อย นายท่านไม่เชื่อ ตอนที่กำลังค้นข้าวของ ใต้เตียงก็มีแมวป่ากระโดดออกมา ข่วนเข้าที่หน้า ของลูกน้องเป็นรอย ฉวยโอกาส ช่างหินก็ผลักดันนายท่านออกไป ดูสิ ก็แค่แมวป่าตัวหนึ่ง อย่าให้มันรกสายตาท่านเลย เถ้าแก่เดินจากไปด้วยความไม่พอใจ ช่างหินหันกลับไปมอง ลูกกวางกำลังโผล่ออกมาจากข้างหลังแมวป่า เอาหัวถูมือเขา ที่แท้แมวป่าก็คือลูกกวาง ถูกล่อมา ช่างหินเลยพาเจ้ากวางน้อย หลบเข้าไปในวัดร้างหลังเขา แต่ไม่กี่วันเสบียงก็ใกล้หมด ถอนหายใจออกไปหาผักป่า ถอนหายใจออกไปหาผักป่าเขา พอกลับมาก็เห็นประตูวัดร้าง มีกระต่ายป่าวางอยู่สองสามตัว ลูกกวางตัวน้อยนั่งยองๆอยู่ข้างๆขัดเล็บ ช่างหินทั้งตกใจและดีใจ หลังจากนั้นทุกวันที่เขาออกจากบ้าน มักจะมีของสดๆอยู่หน้าประตูเสมอ ผลไม้ป่าและผักป่า บางครั้งก็มีปลาสดๆสองสามตัว เขาค่อยๆพบว่า ตาของเสี่ยวลู่หายดีแล้ว มองเห็นของใกล้ๆได้แล้ว วันนั้น ช่างหินกำลังป้อนโจ๊กให้เสี่ยวลู่ ประตูป่าช้าถูกเปิดออก มีชายสวมหน้ากากสามคนเข้ามา ถือมีดอยู่ในมือ เอาของมีค่าออกมาให้หมด ช่างหินร้อนใจ ปกป้องลูกกวางไว้ข้างหลัง ข้าเป็นแค่ช่างหินจนๆคนหนึ่ง ไม่มีอะไรสักอย่าง หัวหน้ากลุ่มคนสวมหน้ากาก เงื้อดาบฟันใส่ช่างหินทันที ในตอนนั้นเอง ลูกกวางก็พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว กัดเข้าที่ข้อมือของชายสวมหน้ากาก ชายสวมหน้ากากร้องด้วยความเจ็บปวด มีดหล่นลงพื้น อีกสองคนที่เหลือกำลังจะลงมือ ทันใดนั้นในป่าก็มีกวางนับสิบตัวพุ่งออกมา ล้อมชายสวมหน้ากากเอาไว้ ทั้งขวิดทั้งชน พวกคลุมหน้าขวัญกระเจิงหมดแล้ว วิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ช่างแกะสลักกอดลูกกวางไว้ น้ำตาไหลพราก ขอบคุณมากนะ แต่จู่ๆ